พิมพ์บงกชจันแก้ว Thailand
แอลลี่ พิมบงกช จันแก้ว เผยประสบการณ์ทำตามฝันบนเวที Miss Universe สองพันสิบสี่ ภูมิใจเป็นตัวแทนคนไทยเผยแพร่วัฒนธรรม หลังจากนี้พร้อมลุยงานในวงการบันเทิง
เพิ่งที่จะกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อวานนี้เองนะคะเมื่อสักครู่นี้ถามบอกว่ายัง jet lag อยู่เลยค่ะ เธอไปได้รับประสบการณ์อะไรมาบ้างรวมทั้งเส้นทางในวงการบันเทิงที่เธอตั้งความหวังเอาไว้หลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ น้องเอลลี่พิมพ์บงกชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับกลับบ้าน
เห็นบอกว่ายัง jet lag อยู่เลยใช่ไหมคะเพราะเพิ่งเดินทางมาถึงเองนะ
ใช่ค่ะ ใช่
จะบอกว่าเป็นการนั่งที่รู้สึกประหม่าในการจัดระเบียบร่างกายตัวเองมาก เพราะว่านั่งคู่กับน้องเอลลี่นะโอ้โหหุ่นดีมากจริงๆค่ะ เป็นยังไงตั้งประสบการณ์ก่อนดีกว่าที่ได้รับจากการไปประกวดครั้งนี้ค่ะ
ก็แอลลี่ได้ประสบการณ์ที่แอลลี่จะเรียกว่า priceless มันไม่มี เออ
อืม
มัน priceless นะคะ
เออมันหาคือเทียบเป็นมูลค่าไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ขอโทษนะคะภาษาไทย
นี่จะน้องเอลลี่บอกว่าไปอยู่เข้ากองซะนานพูดภาษาไทย
ใช้แต่ภาษาอังกฤษในการ
ใช่ใช้แต่
เออ
สื่อสาร
ภาษา
ต้องรื้อฟื้น
ในกองใช่ไหมฮะ
อังกฤษ
ภาษาไทยสักหน่อย
ใช่ค่ะ
เออเอาวันนี้แหละได้รื้อฟื้นกัน
ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วเห็นมีข่าวอันนี้เออต้องแก้ข่าวก่อนมีข่าวออกมาจากทางโซเชียลมีเดียบอกว่าน้องเอลลี่เป็นลมหลังจากที่ประกาศผล สิบสอง คนสุดท้ายเป็นยังไงข่าวนี้จริงเท็จแค่ไหน
มันไม่จริงนะคะ
อืม
แอลลี่ยืนยันว่ามันไม่จริงเอ่อหลังจากเอ่อประประกาศสิบห้าคนสุดท้ายแอลลี่ลงเวทีเปลี่ยนชุดมันก็ไปกินคุกกี้ค่ะ
ไปกิน
หลังจากเป็นเขาเรียก
กินขนมกันต่อ
กินขนมค่ะ
เป็นของขวัญให้กับตัวเองหลังจากที่ลดน้ำหนักกันมาออกกำลังกายกันมาตลอดใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ กับผลที่ออกมาแน่นอนว่าคนไทยค่อนข้างคาดหวังอยากให้น้องแอลลี่เข้าสู่รอบ สิบห้า คนสุดท้าย พอประกาศชื่อสุดท้ายปุ๊บ มันไม่ใช่ไทยแลนด์ เรารู้สึกไงนะวินาวินาทีนั้น
ก็ก็แอลลี่คิดว่าแอลลี่ต้องเข้าสิบห้าคนสุดท้ายเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ตอน ได้รู้ว่าแอลลี่ไม่ได้เข้าก็แอลลี่คิดว่าโอเคมันโอเค เพราะว่าแอลลี่ได้ทำตามความฝันอยู่แล้วได้ยืนบนเวที
อืม
Miss Universe คือแอลลี่บอกตัวเองว่า
อืม
it's okay it's not the end of the world
อืม
อืมมีความคาดหวังไหมตลอดระยะเวลาที่เราเก็บตัวอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่า
เพราะว่าโพลต่างๆเนาะเราแบบติด
ใช่โพ นะ
แทบทุกโพลเลยของละตรงละตินอะไรอย่างนี้เข้าไปติดหมดเลย
ก็แอลลี่คาดหวัง
เพราะเราตั้งใจนะ
แอลลี่ตั้งใจค่ะแอลลี่ทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืมอืม
แต่แอลลี่ไม่ได้เสียใจนะ เพราะว่าแอลลี่ทำเต็มที่
อือหือ
คือจะไม่มีอะไรที่จะต้อง บอกว่าเออทำไมไม่ได้ทำแบบนั้นทำไมไม่ได้ทำแบบนี้แอลลี่แบบ มั่นใจในตัวเองไม่เสียใจ
ไม่เสียใจในแต่ละวันเลยเพราะทำเต็มที่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อ่า
อืมรู้ไหมว่าคนไทยเชียร์เราเยอะมากแล้วก็รวมตัวกันเหมือนไปดูฟุตบอลโลกกันเลยไปดูถ่ายทอดสดการประกวด
<laughs> รู้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเขาบ้าง
อ่ารู้สึกดีมากค่ะแอลลี่ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แอลลี่แล้วก็คนที่เชียร์แอลลี่ด้วยมันทำให้แอลลี่มีพลัง
ค่ะหลังจากนี้ล่ะคะตั้งความหวังเอาไว้ยังไงในวงการบันเทิงเป็นดาราไหมหรือว่านางแบบ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อยากจะเป็นนางแบบค่ะ
เออ
<laughs> ว่าแอลลี่กลัวว่าภาษาไทยยังไม่มันยังไม่ชัดค่ะ
เออมีใครที่ไหนติดต่อกันมายังไงบ้างแล้วยังคะหรือว่าดูลู่ทางไว้ยังไงบ้างกับการเป็นนางแบบอันนี้
<laughs> ก็แอลลี่อยากจะรอให้โอกาสมาก่อนเพราะแอลลี่ยัง
ครับ
เออ
ใช่เพราะแอลลี่ยังไม่รู้ว่าจะ
เห็นว่าสนิทกันกับ roommate มิสไชน่ามากแล้วทางนั้นก็เป็นนางแบบอาชีพอยู่แล้วแล้วเห็นว่าเขาชวนไปเดินแบบด้วย
อืม
ใช่ค่ะแต่แอลลี่ยังไม่รู้ว่ามันจะ เกิดเกิดมาจริงๆไหมก็
อืม
อืม
ต้องรอรอให้ดูค่ะเดี๋ยวหนูจะคุยกับเขา
อ่า ตอนนี้ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมนะหลายๆอย่างนะรอให้โอกาสมาแล้วเราก็พร้อมที่จะตะครุบโอกาสไว้
<laughs> ใช่ค่ะ พร้อมที่จะทำค่ะ
อืม
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเอลลี่ได้นะคะก็คอยดูนะว่าเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างที่น้องเอลลี่จะทำในต่อต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะจะได้กลับไปพักผ่อนเนาะ <laughs> เพิ่งลงมาแล้วก็คว้าตัวพูดคุยกันเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะแต่ว่าน้องแอลลี่ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวจะบันทึกเทปออกรายการ Top News กันต่อนะครับหลายๆคำถามที่แฟนๆสงสัยเดี๋ยวติดตามใน
ค่ะ
Top News ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามนะครับตะลุยกองถ่ายจากละครเรื่องตามรักคืนใจครับ